มาดูเพื่อนหน่อยเว้ย นะ อ่ะเป็นไงตัดสินใจไม่ได้ เฮ้ยแต่ออกมาตรงนี้ขึ้นแสงเนาะ
ใช่ไงก็เอามาไม่เห็นให้เห็น background สวยๆไง
เอาไปเอา
ก็เลย
Tern ไปให้เขาขัดก่อน
หืม
<laughs> เขาอาจจะเห็นว่า Dahon มัน ขัดแล้วเนาะสีแดง
ไม่แต่เมื่อกี้ลองเข็นมานะ Tern เบา
ใช่
Dahon จะออกเอ้ย Dahon จะออกหนัก
เออ
แต่ฟังเสียงโซ่ที่หมุนแล้ว
อ่า
Dahon แน่นกว่า
Tern เขายังไม่ได้ทำเลย
ฮะ
Tern เขาไม่ได้ทำอะไร Dahon นี่เขาทำหมดแล้ว
อ๋อโอเค เออแต่ไม่รู้นะแต่พอพอมันมันดังแก๊กแก๊กแก๊กแล้วมันรู้สึกว่าไอ้อะไรมันแน่นกว่า
นะ อ่า อ่าใช่ไหม เอา Dahon เอา Tern ไปให้เขาทำสิแล้วคุณจะรู้เลย บอกได้เลย แต่มันก็สวยทั้งคู่แหละ
อยากรู้จัง บี เจ็ด กับ ซี เจ็ด ต่างกันยังไง
อ่า เอาตอนตอนนี้อ่ะพูดง่ายๆ Dahon นี้หกพันห้า
อ่า
Tern นี้สี่พันถ้วน
สี่พันถ้วนต่างกันพันห้า
อ่า ต่างกัน บ้าสองพันห้า
เออใช่สองพันห้า
สองพันห้าเลยนะ
เออ
นี่เล่น forex จนจนมึนเลยนะเรามึนกันทั้งคู่นะเล่นเดี๋ยวนี้เราลองลองดูนะ
อ่า
ลองเทรด forex กันดูโหมึนมากเลยนะ
แล้วทรงเหมือนคล้ายๆกันเลยนะ
ขึ้นขึ้นลงลง ฮะ
แต่ว่ามันต่างกันตรงนี้ตรงนี้
อ่าอันนี้เป็นสองกีบ สองกีบนะ อันนี้กีบเดียว
มันเหมือนลมใช่ไหม
ฮะใช่ใช่ใช่เขาทำให้มันลู่ลมให้มันลมผ่านไงสองกีบ รู้สองกีบกีบเดียวไหนดีกว่านะแต่ว่าโอเคสเปคใกล้เคียงนะ อันนี้ใกล้เคียงนะ
เขาเขาผ่านทางนี้แต่ไม่รู้ผ่านไปหรือยังเพราะเขาบอกเขาไปดูงานที่เพชรบุรี
เอาจริงเหรอ
อ่า
จะกลับมาลองเลยเหรอ
ไม่ไม่ก็เขาจะถามว่าอยู่ได้ถึงกี่โมงไงเขาจะกลับมาลองกันแหละ
ก็มาสี่โมงอ่ะ
แต่บอกผมผมผมไม่ไหวครับผมอยู่ได้ถึงบ่ายโมงครับ
เออ โอ้แล้วไปลองยังไง
ฮะ
แต่ผมบอกได้เลยว่าไอ้ตรงนี้ตัวพับแปลกนะผมของ
ไม่ต้องลอง
Dahon ผมไม่เคยเห็นตัวพับอย่างนี้เลยนะ
บันไดของมันป่ะ
ไม่ใช่เพราะ
เฮ้ยนิ่มเนี่ย
เออ
เหมือนนิ่มว่ะ
ใช่มันกดตรงนี้ของ Dahon บันไดพับจะเป็นอย่างนี้
ฮะ
มาดูนี่ บันไดพับ original Dahon จะเป็นอย่างนี้ อ่า อ้าวไม่ตามมา <laughs> นี่ อันนี้นะฮะบันไดพับของ Dahon มันจะกดตรงนี้ นี่ original นะฮะ นี่ original จะเป็นอย่างนี้ นี่ ก็คือกดกดตรงนี้
อ่าใช่ใช่
กดตรง อ่า
ทั่วไปจะกดตรงนั้นอ่ะ
ใช่แต่อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะอันนี้โอเคเลยนะ
เออ เออตัวนี้ดีอ่ะ
ผมว่า ไอตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะ
อืม
เนี่ยก็คือกดตรงนี้ เห็นไหม
อืม
แล้วก็พับง่ายนะ
ง่ายด้วยเออ
ใช่ดีกว่าตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองปั่นตรงนี้หน่อยไม่ได้ไหม
อ่ะลองดูดิ โอ้ย ลื่นหมดนะ
ลื่นนี่นิ่มเลยเนี่ยไม่ถึงกับแข็งไง
ผมบอกให้เลยถ้าเอาบังโคลนออกสุดยอดเลยคันนี้ ผมว่าเอาคัน <laughs> ไม่แล้วแต่เขาเขาก็คงจะชอบของเขาเนาะ
อ่าแล้วแต่
คนใหม่ๆเขาจะชอบมีบังโคลนหน่อย
คุณอย่าไปเปรียบเทียบว่าเขาแรกๆกันเหมือนกับผมอะผมก็ชอบบางไอ้มีบางคนอยู่ก็ยังโอเค
ใช่ ใช่ไหมเออเพราะว่าคนเราไม่ชอบชอบไม่เหมือนกันแต่อยู่ด้วยกันได้นะ
อ่า เหมือนแล้วเวลาเขาไปเขาไปปั่นเจอน้ำเขาไม่ต้องกลัวน้ำมันดีดใส่ตัว
อย่าไป อ่า เฮ้ยเป็นไงโอเคไหม ฮะหมวยทั้งคู่เอ้ยแบบแหม่มทั้งคู่เลยนะ
อืมตัวนี้เอาตัวนี้ก็ดีนะ
คันคันนี้รู้สึกจะคันนี้รู้สึกสามหมื่นห้าคันนี้สี่หมื่นเจ็ดแพงกว่ากันหมื่นสอง คันนี้ตอนนี้ส่งฟรีนะ ส่งฟรีหมดเลย
เท่าไหร่นะ
อันนี้คันนี้สี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ด
อ่า
คันนี้สามหมื่นห้า
อ่า
นี่ ทำหน้างงคุณคิดว่าคุณเอารถคันละสี่พันไปขี่อยู่ไง
เปล่าคิดว่าสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
สามหมื่นห้าคันนี้สี่หมื่นเจ็ดต่างกันหมื่นสองเอ้ยพันสอง
เพราะอะไร
เอ้ยหมื่นสองดิเออหมื่นสอง
เพราะอะไรปีเหรอ
บอมตันไง
ไม่ใช่เพราะปีเหรอที่มัน
ไม่ อยากรู้ไหมเพราะอะไร
อ่าปีปี
หนึ่ง หนึ่งก็คือเขาเรียกว่า
อ่า
มีชุดขับ
ใช่
มีล้อ ล้อต่างกันพวกนี้รายละเอียดมันน่ะ
อ๋อ
นี่คุณดึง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 
เร็วกดเลย
เออ
ฮะอ่ะคุณใส่ไปคุณทำเหมือนเดิมนะผมมือเดียว มันเอาไปเสียบตรงนี้
เสียบข้างหลัง
ตอนเก็บเสียบตรงนี้ คือบอมตันน่ะของใหม่อ่ะตอนนี้ต่ำสุดก็หกถึงเจ็ดหมื่น
อืม
ถ้าเกิดชุดแต่งครบหรืออะไรครบถ้าเกิดมันดีๆแสนอัพ
อ่า
เราไปเห็นที่ตลาดนัดอ่ะ จักรยานอ่ะเขาขายกันแสนสอง
อ่ะ
อืม
ผมไปถามเขาว่าคันนี้มือสอง มือสองแต่งครบเลยนะเขาบอกสิบสองผมบอกโอ้โหสิบสองเนี่ยผมจ่ายเลยนะ สิบสองบาท เอาตังค์ไปเลยไม่ใช่
สองเค
ตอนเขาบอกไม่ใช่ผมก็คิดว่าหมื่นสอง สิบสองคือแสนสอง
แสนสองอ๋อ
อืม คือถ้าแต่งจริงๆนะถ้าเกิดสมมติใครอยากซื้อไปขายผมว่าเอาเอาราคาเนี้ยไปแล้วแต่งผมว่าโอเคนะ อันนี้คือเดิมๆของมันที่พับเนี่ยนะ
อ๋อ
ผมก็พับไม่เป็นหรอก
ผมว่าผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีอะไรครบหมดเลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่
มันเปลี่ยนเปลี่ยนได้ทุกอย่างอ่ะ
เนาะ
อ่า
ใช่ครับ
นี่แหละความเป็นบอมตันแหละ
แต่แฮนด์อย่างนี้ขี่ดีกว่านะ
ฮะ
มันแลสบายดีจัง
ใช่มัน
แล้วจอดยังไงล่ะ
จริงๆบอมตันเขาเอาเอาไว้ไปขี่ตามแหล่งท่องเที่ยว
งามไส้
ผมผมเคยเห็นเขาไปบางกระเจ้าตอนเขาจอดเขาไม่มีขาตั้งนะพวกนี้เขาจะพับ
อ๋อ อ่าใช่ครับตีปั๊บนะ
แล้วเขาก็นั่งกินกาแฟตรงนั้นแหละเออ
อันนั้นมันไม่มีที่ปลดอันนี้มีที่ปลด
นี่เนี่ยที่ปลดอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่ใช่
อ๋อไม่มี
อย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ใช่แล้วก็ตก แล้วก็ตกถูกไหม
อ่า
เออเนี่ยเขาจอดไว้แค่นี้แหละ
ใช่เท่มาก
แล้วเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งกินกาแฟนั่งกินข้าวกัน นะแล้วแล้วก็ซื้อไอ้ที่ล็อกไว้หน่อยนึงแปดสิบบาทเผื่อเข้าห้องน้ำ
พี่รู้ไหมเขา
จะได้ไม่หาย
เองนี่นี่เขาทำเขาเขาเขาไม่เอาเอาทั้งหมดเลยพี่เอาทั้งโซ่ทั้งรถเลย
เออ เอาทั้งนี้
อะไรอย่างนี้
ไม่เราล็อกได้ไง
อ๋อเราไว้เขาเสาใช่ไหมอ๋อเหรอ
เราล็อกไว้กับเสาสิ ล็อกไว้กับเสาดิ
ไป
มามาสรุปกันแป๊บนึง
โอเคจบขอบคุณครับผมก็ย้ำ
นี่ ถ้าถ้าล็อกกับเสาไว้เขาเอาไงเขาเอาไอ้นี่ เนี่ย
อ่า
ฮะ
ผลสุดท้ายก็
เขาจะเอาไอ้นี่
เอาเอาละเอาเบาะทั้ง
สรุปว่าคันนี้
เฮ้ยเอาไม่ออกเว้ยไม่ออกเว้ยเฮ้ยดีว่ะ
ไว้ทั้ง
แพงกว่าคันนี้
เอาช่างมันเถอะ
ฮะ
ผมว่านะที่ล็อกที่ดีที่สุดอยู่ตรงนี้
หมื่นสอง
อ่าตรงนี้แหละแล้วคล้องไว้กับเสาด้วยนะ
แล้วเขาก็ถอดล้อไปพี่
มาเขียนให้อยู่เรื่องที่ล็อกเหมือนกันนะครับ
เออเอาอีกแล้ว อ่ะอะไรก็ไม่ดีถ้าเราเรากินแล้วเรานั่งดูมันดีกว่า
อ่าอันนี้ก็เป็น Brompton Brompton มาจาก
ไปแล้วนะ
อังกฤษ
เขาเขาเรียกว่าบอมตันแหม่ม
อ่า
นะมาจากอังกฤษคืออังกฤษนี้ถ้าถ้าถ้าฝรั่งอ่ะพูดง่ายๆฝรั่งเขาเรียกแหม่ม
อืม อืม
ถ้าหมวยหมวยจะเป็นจีนจีนแล้วคุณชอบหมวยหรือแหม่ม
ของจีนฮะ ก็ได้หมด
ได้หมด เหมือนกัน <laughs> แต่เดี๋ยวนี้อะไรนะเขาเรียกว่าเทรนหมวยมาแรงเกาหลี
หัว อ๋อ มัน มันแล้วแต่โอกาส
เทรนอันนี้คือเทรนหมวย
อา
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเขาเรียกตามที่ผลิตอ่ะ
อา
อย่างถ้าเกิดเป็นแมมเนี่ยคือจะส่วนใหญ่เป็นปีเก่าที่ผลิตที่อังกฤษ
อา ครับผม
อันนี้จะราคาสูง
ครับผม
ทำไมมันถึงนี้แต่ถ้าหมวยเนี่ยผมว่าหมื่นกว่าบาทสองหมื่นก็ได้ละ
อ๋อ อ้าวแล้วคุณภาพอะ
หมวย ก็จริงๆแล้วบริษัทเขาไปตั้งโรงงานผลิตที่จีนแต่ยังบอกว่าต้นทุนของค่าแรงงานมันถูก
อา ค่าแรงอาๆ
เขาก็เลยขายได้อ่ะมือใหม่ถ้าหมวยนะถ้ามือใหม่เนี่ยผมว่า
สามหมื่น
สามถึงสี่หมื่นได้ละ
แต่ถ้าเป็นของอเม เอ๊ย ของอังกฤษเนี่ยหกเจ็ดหมื่นขึ้น
ถ้าเป็นของอังกฤษเนี่ย หกเจ็ดขึ้นไปบางคันเป็นแสนนะ
ของคันนี้แตกต่างกัน หมื่นสอง
อ่า
อย่างที่พี่นงบอกว่า
ปี
เรื่องปี
ชุดแต่งแล้วก็เนี่ยชุดแต่งต่างๆที่เขาแต่งมาแล้วก็คันนี้ฝากขายนะ
ชุดแต่ง อานะ อา ขาย อ้าว
คันนี้
เวรกรรมฝากขาย ไปเอาขี่เขาเฉยเลย
ลองได้ลองได้คันนี้ฝากขายแต่คันนี้ของที่นี่เลยโอ้โหมีกล้องใหม่ด้วยเว้ยโหลงทุนสุดยอดฮะมันควรจะเป็นผมเนี่ยผมตากล้อง
เฮ้ย มันไหลอะพี่เบน เดี๋ยวๆ
ขึ้นมาข้างบนหน่อย
อา ๆ ขึ้นมา
อันนี้มันเข็นได้เห็นปะมันมีมันมีล้อเข็น
อาๆ อา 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 แล้วผมรู้อีกเรื่องหนึ่งพี่นง
ฮะ
ตั้ง ก เกิดมาไม่เคยลองเกียร์ดุม
อ่า
ช่างกีอะลองปั่นเกียร์ดุม
เป็นไง
อารมณ์เหมือนแบบ มันไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เรารู้สึกอะ มันวืด
มันนิ่ม
ๆ ๆแล้วบอกเลยนะ
นี่แหละ
สิบ เกียร์ ยี่สิบ เกียร์ ผมไม่สนใจแล้ว ผมใช้แม่ง สาม เกียร์พอแล้ว
เสน่ห์ของเกียร์ดุมมันอยู่ตรงนี้ก็คือว่ามันนิ่ม
เออ
แต่คุณรู้ไหมบอมตันที่ที่เขาเป็นแสนอ่ะเขามีเกียร์ดุมเขามีเกียร์นอกอีกสาม
เออ
speed
อ้าว เหรอ อ๋อ
อ่าเกียร์ดุมเท่าไหร่สาม
ครับ
เกียร์นอกเขามีเกียร์ข้างนอกอีกสาม
อืม
คูณกันสามสามเก้า
เป็น หก อ้าว อ๋อ คล้าย ๆ แบบจานหน้า มีจานหน้า สอง แล้วคูณด้วยสาม
ถูกเพราะนั้นไอตัวที่แพงก็อย่างว่าแหละมันแพงเพราะอะไร
เออ
บางทีมันมีเกียร์ดุมสาม
ครับ
เกียร์ดุมสามแล้วก็มีเกียร์นอกเนี่ยเกียร์นอกอีกสามคูณกันได้เป็นเก้า
ครับผม
เป็นเก้า speed เห็นปะเห็นได้ว่ามันแพงเพราะว่าอย่างนี้นี่เอง
อืม
นะบางทีคนบอกว่าแสนเพราะอะไร
อา
อันเนี้ยจริงๆบอมตันเขานิยมสามกับห้า speed นะเพราะอะไรทำไมถึงไม่มากกว่านั้นเพราะว่าสาม
อืม
speed ห้า speed ดุมมันกำลังโอเคไม่หนักกำลังพอดีแต่ถ้าเจ็ด
ครับ อืม
speed ขึ้นไปลูกมันจะใหญ่
อืม
ตอนลูกมันใหญ่มันหนัก
ครับ
มันเริ่มหนักแล้วมันเริ่มเทอะทะแล้ว
มัน ผมว่าการที่มีเกียร์น้อยมันก็ทำให้เราไม่ต้องไปยุ่งยากวุ่นวาย
ใช่เขาเขาก็เลยใช้วิธีการใส่ข้างนอกเอาใส่ตรงนี้เป็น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 แบบพวกเนี้ย
อาๆๆเหมือนอาอ๋อ
เป็นแบบเฟืองอีกสามเฟืองพอแล้วก็ข้างในอีกสามกำลังกำลังแบบว่ากำลังคล่องตัว
ครับ แต่อันนี้มันก็คือชุดแต่งของเขาเองใช่ไหม ไม่ใช่ว่าคนเอามาแปลง
ใช่
ไม่ได้เอามา
ใช่ใช่ใช่แต่งเขาเองนะเขาบอมตันเขามีชุดแต่งโหแบบโหเขามายาวนานมากนะ
มา เออ
สวยมากเลยอ่ะ
ฮะขี่ดีนะ
อะไรสวยมากนะ
ขี่ดีนะ
กล้องผม
อ๋อ
ครับผมโอเคครับ
นี่ซื้อใหม่จริงซื้อใหม่จริงเหรอ
ไม่ได้ซื้อไหม
เดี๋ยวคนก็หาว่าวันนั้นนะผมถามคุณนะเรามาคุยจักรยานตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็คุยเรื่องกล้องสามร้อยหกสิบองศา
เออ
โอ้มีสมาชิกอ่ะเขาดูนะ
เออ
แล้วก็บอกว่ามึงขอโทษนะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านตกลงมึงจะขายกล้องหรือขายจักรยาน
กูมาดูจักรยานนะ เออ
ต้องขออภัยนะผมผมผมพูดจริงบางทีเราก็
นอกเรื่อง
ไม่บางทีเรามีกล้องอะไรสวยๆเราก็ให้สมาชิกให้ดู
เออครับผม
เราก็มาจักรยานนั่นแหละ
ครับ
ให้ดูจักรยานแต่ว่าบางทีเห็นกล้องอะไรเราก็เราก็อยากจะบอกว่าเออกล้องเนี่ยมันสามารถมาถ่ายอย่างนี้ได้
อา ครับผมครับผม ใช่ๆๆ
แล้วก็ตอนไปอะไรนะตอนไปขี่มันสามร้อยหกสิบมันสวยผมก็อินเสิร์ตภาพคุณให้ดูนะตอนที่คุณไปขี่นะ
ๆ ครับผมครับ อืมใช่ ๆ ผมดูหมดแหละ
นะจริงอ่ะ
จริง
คลิปล่าสุดอะไร
ไม่ใช่ หมายถึงไอ้คลิปนั้นน่ะที่ดูกล้อง
โอ้ มึงดูแต่คลิปของมึงไง คลิปอื่นไม่ดูเลยนะฮะขออภัยนะคุยกับเพื่อนนะโอเคนะฮะก็คลิปนี้ก็โอเคนะฮะมีมาเรื่อยๆนะผมจะทำคลิปอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะสบายๆนะฮะดูวันนี้ไม่รู้เพื่อนผมได้ยังนะฝากมาซื้อเนี่ยเลือกนานเหลือเกิน
จบไหมครับสีแดงครับ
เอาไปคืนเลยครับ <laughs> เอาจอดไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะได้ทำไม่หรอก
เขาไม่เขา อ่าเขาเขาแจ้งแล้วว่าถ้าสีแดงกับเป็นเทนมาแล้ว
ถึงจะแพงกว่าก็เอา
อ่า
อ่าแสดงว่า
แต่สีแดงพุ่งกว่า
เงินไม่ใช่ปัญหา
พุ่งกว่าพุ่งกว่า
ฮะ
พุ่งกว่า
นะ
แต่ตัวนี้เบาถ้าเกียร์สูงตัวนี้จะเบาหูเลย
อ่า
แต่สีแดงพอเกียร์จานหลังสูงอ่ะเบาไม่เท่าอันนี้อันนี้
ใช่ไหม อันนี้เบากว่า
ฟรีมากเลยเบากว่าเพราะฉะนั้นเวลาถ้าปั่นขึ้นเนินตัวนี้น่าจะดี
ก็บอกแล้วไงสเปคมันสูง
เออแต่ตัวนู้น
สเปคสูง
พอจานหลังพอปั่นไปสุดแล้วมันมันไม่ฟรีฟรีมันยังไม่เท่าตัวนี้
อ่าใช่ไหมตัวนี้พูดง่ายๆว่าถ้าถ้าแข่งกันตัวนี้กินขาด
อ่า ถ้าขึ้นเนินใช่แต่ถ้าด้วยความเร็วตัวนู้นกินกว่า
อ่าประมาณนั้น
ตัวนู้นพอพอปั่น speed ได้จานหลังต่ำสุดเนี่ย
อ๋อ
พุ่งกว่า
มันพุ่งกว่า
พุ่งกว่า
อ่ะโอเคแล้วแต่นะแล้วแต่ชอบ
อ่านะแต่
ไม่ไม่ไม่ว่าไม่โกรธกันนะฮะแล้วแต่ชอบนะนะเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะ
อันนี้อันนี้ไม่รู้นะถ้าเอ่อเขาเรียกอะไรนะถ้าผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะความคิดแต่สำหรับความรู้สึกของผมตอนนี้
แต่แต่อย่างนี้ แต่ที่เนี่ยซื้อไปแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วง
อ่า
เอามาขายคืนได้
turn turn turn
อ่าเอามา turn แล้วเปลี่ยนคันใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อได้ด้วยนะ
ตามยี่ห้อเหรอ อะไรครับลองถามถามมาเลย
ใช่ไหมเพราะว่าเท่านั้นถ้าเกิดซื้อไปอยากจะเปลี่ยนอยากจะเพิ่มที่นี่เขารับ
ถ้าเราไม่ปั่นยี่สิบนิ้วแล้ว
ฮะ
เรามาปั่นสิบนิ้วได้ไหม
ได้ได้เงินคืน
เรามา turn คันนี้ได้ไหม
ได้เงินคืนด้วยนะขอร้องนะถ้าเกิดมาเนี่ยนะ
เอาจริงนะบอกว่า
อ่า
ถ้ามาเปลี่ยนเราก็รับ turn นะบอกเลย
เอาได้เงินคืนนะ